ในเขื่อนแม่งัดอุดม เอาผมแล้วนะ
ใช่
เอาถอดกัน
มันน่า มันแปลกนะที่นั่งนะ ยายเป็นแบบนี้
ใช่ไหม
ท่านว่า
ลุ่มน้ำงัด
มาทำข่าวนักท่องเที่ยวมันเต็ม
ครับ
ถ้าไปโต๊ะกลาง
มันดังกำนันนักปีกบ
เดี๋ยวสามสี่ลำเอามามัดกันอยู่ที่ไหนก่อนอ่ะ
นี่นะบอกก็มีเฮือที่หัวเข้ามาได้เหรอเฮือนี่ไงสปีดโบ๊ทเลยนะ
ครับ
เครื่องไงเนี่ย
เข้ามา
โอ้โห
มันตื้อดิมันได้ เมื่อเอามันหางมันต่ำ หางเรือมันลง
โอ้แม่
400ก็เหือลูกมัน
สวยไหมลูก ใช้เวลา กลับ ไปกลับ รวมกันแล้วก็ไป 1 ชั่วโมง
280 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ และตอนนี้เรากำลังประชุมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ ในเรื่องของบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งนี้ ก็คาดว่าจะปล่อยน้ำประมาณปลายเดือนธันวา ประมาณวันที่ 25 ธันวานะครับ ไล่ลงไปนะครับ ในพื้นที่ของเขื่อนแม่งัดเอง และก็พื้นที่ของทั้งสองจังหวัดคือเชียงใหม่และลำพูนครับ การเดินทางไปดูที่ต้นฉำฉา มี 2 เส้นทาง เส้นทางแรกก็คือที่อุทยานศรีล้านนานะครับ ที่เราเห็นอยู่ก็บริเวณเขื่อนแม่งัดนี่นะครับ จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณ ที่อำเภอพร้าวนะครับ ตรงนั้นจะมีอยู่ประมาณ 9 ท่าเป็นของชุมชนนะครับ ของเรือซึ่งผ่านการ อบรมนะครับ ในการขับเรือนะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัย แล้วก็มีไกด์ท้องถิ่นครับผม